ผมชื่อสราวุธชุโนไทยสวัสดิ์นะครับ ก็มีตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารของบริษัทชุโน ภายใต้แบรนด์สินค้าชุโนครับ บริษัทชุโนเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านคุณภาพสูงนะครับ โดยเรามีประสบการณ์มากว่า สามสิบห้า ปีแล้ว เป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยคือตอบสนองการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบในชีวิตสมัยใหม่ครับ โดยเริ่มต้นเราทีเนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตโต๊ะจักรอุตสาหกรรมนะครับที่ส่งตามโรงงานการเมนทั่วประเทศไทยเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น บี ทู บี เป็นหลัก คราวนี้เรามองเห็นว่าตอนนี้เราอยากตีตลาดลงไปในกลุ่มผู้ใช้ตามบ้าน เราเลยเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านออกมาโดยใช้กระบวนการผลิตเดิมๆ จะได้สินค้าคุณภาพดีทนทานและใช้งานง่าย ด้วยเหตุนี้ครับก็คือเราเลยตั้งบริษัทชุโนขึ้นมาเพื่อจับธุรกิจตรงส่วนนี้ครับ product หลักเราตอนนี้จะเป็นชั้นวางของไม้ติดผนังนะครับ แล้วก็ชั้นวางของเหล็กติดผนัง แล้วก็จะมีเป็นไม้แขวนติดผนัง ล่าสุดเนี่ยเรามีแตกลายใหม่เป็นสินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นพวกบันไดแมวที่ลับเล็บแมวนะครับที่สามารถไปติดตั้งเองได้เลยที่บ้าน และสินค้ารองของเราเนี่ยจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมพวกโต๊ะชั้นวางของนะ ก็จะเป็นพวกเก๊ะแบบติดกาว โดย Product Signature เราเลยเนี่ยที่ขายดีมากๆเลยเนี่ยคือเป็นชั้นวางของไม้ติดผนังนะครับ ซึ่งเราจะมีพื้นผิวให้เลือกหลายพื้นผิวเลย จากตอนนี้นะครับก็วางแผนการตลาดออนไลน์ตอนนี้เราไปทาง Lazada Shopee นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนี้เราก็มีการเพิ่มเติมเข้าไป เราจะมีการทำ เอส อี โอ สำหรับเว็บไซต์เรานะครับเพื่อเพิ่มอันดับการค้นหา keyword ที่ลูกค้าจะเข้ามาและสามารถซื้อสินค้าเราได้ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Facebook ที่เราพัฒนาเนื้อหานะครับ มีการยิงโฆษณาและปิดการขายบน Facebook เลย ด้วยเรื่องที่ว่าบริษัทชุโนเนี่ยเราเข้าร่วมโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าโครงการนี้โอ้เป็นโครงการโครงการที่ค่อนข้างใหญ่เลย มีวิทยากรมากว่า สิบ ท่าน และแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมากในแต่ละด้านจุใจมาก หลังจากนั้นเนี่ยยังไม่พอเนี่ยยังมี consult แบบกลุ่มแบบเจาะลึกเฉพาะทางนะครับ ซึ่งทางบริษัทชุโนเนี่ยก็ได้เนื้อหาทางด้านการทำแบรนด์นะครับ การทำ online marketing นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์กับ บริษัทเราได้ทันทีเลย เรียกได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จากที่เราได้เข้าร่วมโครงการเนี่ย หลังจากเข้าร่วมโครงการนี้นี่เราก็ เราบอกได้เลยว่าเราเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านแบรนด์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนการ rebrand เลยครับ ก็จากเดิมเราเข้าใจว่าการทำแบรนด์เนี่ยมันอาจจะมีแค่โลโก้นะ ตอนนี้เราเข้าใจหมดแล้ว เรามีการพัฒนา มีการทำวิจัยวิเคราะห์จากลูกค้า อีกทั้งเนื้อหาเว็บไซต์หรือเนื้อหาที่เราเผยแพร่สำหรับแบรนด์เราตอนนี้ ก็มีความชัดเจนขึ้น เราเราเข้าใจแล้วว่าลูกค้าเนี่ย ชอบหัวข้อประมาณไหน และช่วงเวลาประมาณไหนเนี่ยเราควรจะโพสต์อย่างไร ตอนนี้เรามีการวางแผนเลยนะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยวันไหนเราจะโพสต์เรื่องอะไรบ้าง เพื่อกระตุ้นการซื้อขายในณจุดนั้น หรือให้ความรู้ให้ติดตามแบรนด์เราต่อไปนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยเราดูมาแล้วเนี่ยเราเหมาะกับช่องทาง เอส อี โอ ที่ตอนนี้เราพยายามปรับปรุงเว็บไซต์เรานะครับ สิ่งสุดท้ายคือว่าเราได้มีการเลือกช่องทางการตลาดที่เหมาะสมกับทางบริษัทเราเรียบร้อย ซึ่งช่วยเพิ่มยอดขายให้บริษัทเราเนี่ย มากขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นโครงการที่ดีของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ โครงการนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นะครับ แล้วก็เขาตั้งใจมาช่วยเราจริงๆ มีวิทยากรที่เชี่ยวชาญแต่ละด้าน แล้วก็รู้ลึกจริงเนี่ยมาสอนให้มากมายเลย ซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ เอส เอ็ม อี ในปัจจุบันนะครับ ที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจที่จะเข้าถึงความรู้เหล่านี้ ด้วยความที่ว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเล็งเห็นถึงจุดนี้ผมว่าเขาช่วยแก้ปัญหา เอส เอ็ม อี ในปัจจุบันเนี่ย ให้เอาตัวรอดได้ มีการพัฒนา แล้วก็พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัลสมัยใหม่อย่างสมบูรณ์แบบครับ